ค่ะเดี๋ยววันนี้ม่อนจะพามาขึ้นนะคะ แถว3ว่าขึ้นยังไงแบบง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะมันจะปรับได้2แบบนะคะก่อนอื่นก็แบบแรกนะคะ คือวิธีการพับเบาะลงนะคะคุณลูกค้าพับเบาะลงแบบนี้ แต่ทีเนี้ยมันจะขึ้นยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องมานั่งแล้วก็เลื่อนเบาะไปข้างหน้านะคะ แต่อีกวิธีหนึ่งอันนี้ขึ้นง่ายๆเดี๋ยวขึ้นให้ดูเลยนะคะ ขนาดม่อนใส่ส้นสูงนะอันนี้นะคะจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ เราใช้วิธีการดึงแบบนี้นะคะ ดึงนะคะแล้วก็สไลด์นะคะสไลด์ไปด้านหน้า ปึ๊บแบบนี้สไลด์นะคะ เวลาขึ้นนะคะเหยียบได้เลยค่ะ แล้วก็มันจะมีตัวจับตรงนี้นะคะแล้วก็ดันตรงนี้ก็ได้นะคะเราจับอย่างนี้แล้วก็ขึ้นแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็คือดันแบบนี้ อันนี้ก็คือ จะขึ้นค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสามารถดันมาได้เลย แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือจะเลื่อนเบาะไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ก็ตัวนี้นั่งได้นะคะ แต่ว่า อันนี้ขนาดยังไม่ปรับนะคะ ก็จะชนพอดีเลยชนพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันแบบ นั่งสบายกว่านี้นะคะ ต้องเลื่อนไปข้างหน้านิดนึงก็จะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของตัวการขึ้นเบาะแถว3ที่หลาย ๆ คนบอกว่าขึ้นยาก เวลาลงก็เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ง่าย อันนี้ใส่ส้นสูงนะ